คือบอกนินจาเนี่ยเขาหนูอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ค่ะ
บ้านเรานี่ก็มีเหมือนกันนะฉายามันคือโจรนินจา
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวก็ผุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวผุบเดี๋ยวก็ผุบว่าโผล่อย่างเงี้ยฮะ
เออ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 
มันจับไม่ได้สักทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วโดนไปหลายคนแล้วนะขึ้นบ้านนั้นออกบ้านนี้
อืม
แล้วทรัพย์สินหายไปหลายรายการไปดูกันดีกว่า นี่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 ประกาศจับโจรนินจา
อืม
นี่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 
อืม
เออตามตัวไม่ถูกเลยเนี่ย
เออ
เออ
ห่อหุ้มตัวสมิดชิด
นั่นน่ะสิเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็เลยขึ้นป้ายประกาศจับแบบนี้เลย
เออ
ก่อเหตุลักทรัพย์ในหมู่บ้านหลายหลังหายตัวไปไร้ร่องรอยตามจับกันไม่ได้ก็เลยได้ฉายาว่าโจรนินจาครับ ติดเอาตรงหมู่บ้านหรูโครงการใหญ่เลยครับแถวแถวบางใหญ่บางคูลัดตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่ที่นนทบุรี หมู่บ้านหรูแห่งนี้ครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดนไปเก้าหลังอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหน้องแชร์อยู่แถวนั้นเปล่า
เปล่า
ฮะ
อืม
เนี่ยทิ้งร่องรอยไว้ก็คือมีรอยเท้าตามกำแพงตรงขอบหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ก็จะปีนป่ายเข้ามา ทรัพย์สินที่สูญหายมีทั้งทองคำพระเครื่องเงินสด memory card วงจรปิดมันดึงมันถอดไปหมดนะ
อืม
เออมันเก่งอ่ะนะมูลค่านี่ก็เป็นแสนละครับล่าสุดหลังที่สิบที่เกิดเหตุสิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับ แต่ไม่มีทรัพย์สินเสียหายนะเขาเก็บดีแต่ทิ้งขี้ไว้ให้ดูต่างหน้า
โอ้แต่ละอึไว้ด้วยเหรอ
โอ้ย
อืม
ไออึไว้เนี่ยเคยอ่านเจอไงแล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่อะโจรมันจะคิดอย่างนี้ว่าถ้าอึไว้อะเขาจะตามตัวไม่เจอ
อ่ะ
หรอเป็นเคล็ดเหรอ
ก็เลยเหมือนเป็นแบบเออเป็นเคสน่ะแต่เห็นหลายคนนะที่มีข่าวออกมาแบบ
มัน
สืบจากอึก็ได้นะจ๊ะ
เนี้ย
เออมันแปลกอยู่นะ
อืม
นะหนึ่งในเจ้าของบ้านผู้เสียหายบอกว่าปกติทนทำงานในเมืองจะกลับมาที่บ้านหลังนี้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนี้ต้องกลับทุกวันแล้วล่ะ นะไม่ได้ผิดสังเกตอะไรหรอกว่าทรัพย์สินสูญหายเนื่องจากของทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมจนเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับเพื่อนบ้านในโครงการได้แจกใบปลิวให้ระวังโจรขโมยของเนื่องจากหลายหลังโดนไปแล้ว ตนก็มาสำรวจภายในบ้านเพราะว่าไอ้กล่องใส่ทองในตู้มันไม่มีทองอยู่ตรวจสอบทั้งหมดปรากฏว่าทองหายไปหลายรายการครับพระเครื่องด้วยซองอั่งเปาเงินสดก็หายไปแต่คนร้ายเนี่ยเก็บกล่องทองไม่เหมือนเดิม ถ้าไม่เปิดดูไม่รู้ว่าของหาย
อืม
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 มันเอาเฉพาะของนะมันแบบน่าจะเก็บดีนะ
ค่ะ
ค่อยๆหยิบค่อยๆดูอ่ะ
ค่อยๆเปิดอย่างนี้เหรอ
อืม
อืม
แล้ววางทุกอย่างไม่เหมือนไม่ได้แบบรื้อกระจุยกระจายอ่ะ
เออแต่ที่ห้องรกไม่ใช่เพราะโจรใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ฮะเขาบอกเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่มาเอะใจตรงที่ได้ใบปลิวเนี่ยแหละว่าโจรขึ้นบ้านหลังอื่น
อ๋อ
ก็เลยมาดูทรัพย์สินตัวเองถึงบางอ้อว่าโดนไปเหมือนกัน
อืม โอ้โห
เอ อ
อ๋อ
อ่ะลองฟังลองฟัง
เอ่อสร้อยสร้อยข้อมือ เอ่อห้าสิบสตางค์ มีพระ เลี่ยมทองอยู่ห้าองค์โดยประมาณนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเหรียญทองคำ
อืม
หนักห้าสิบสตางค์
อืม
มีแหวน แหวนทองหนึ่งสลึงหนึ่งวง แล้วก็ที่ไม่ใช่ทองอีกหนึ่งวงไม่รู้เป็นอะไรนะฮะแต่คล้ายๆทอง
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็มีซองอั่งเปาอาจจะมีเงินบ้างไม่มีเงินบ้างอยู่กับเอ่อ ชุดหนึ่งไม่รู้กี่ใบก็รวบไปหมด
ค่ะ ค่ะ
หายเกลี้ยงเลย
คือถ้าไม่เข้าไปเปิดดูแทบไม่รู้เลยว่าของหาย
ว่าของข้างในหาย
คือมันเนียนมากทุกอย่างไม่มีอะไรเคลื่อนไหวผิดปกติในบ้านเลย
อืม อืม
อ๋อแต่มีอยู่จุดหนึ่งก็คือชั้นสองห้องที่เป็นห้องเก็บเสื้อผ้านะฮะมันมีรอยแบบรอยยางดำๆเหนียวๆเหมือนมันรื้ออะไรค้นมาแล้วแบบมันเลอะอยู่ที่พื้น
ค่ะ
นี่ฮะมันมีร่องรอยนะครับตอนแรกก็มันสังเกตหรอกพอได้ไอ้ใบปลิวนั่นนะก็สังเกตเลยนี่หลังที่สิบนะที่โดนเนี่ย
อืม โอ้โฮ
ลูกบ้านหลายคนก็ไปแจ้งความครับไว้ที่สภ.บางแม่นางแต่คดีมันไม่คืบฮะยังจับมือใครดมไม่ได้ว่าใครคือโจรนินจาก็เลยยื่นเรื่องไปที่เจ้าของโครงการให้เพิ่มมาตรการความปลอดภัยแต่ก็ยังเงียบอยู่ลูกบ้านก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยอ่ะก็เลยอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้ด้วยว่าจะยังไงกันต่อไปดี
อืม โอ้โฮ
นี่
อันตรายนะคะ แล้วไม่รู้ไอ้ตอนขั้นตอนในการแลกบ่งแลกบัตรเข้ามานี่ยังไงเนาะ
เออ
เออ ถ้าคนแปลกหน้าเนี่ยบางครั้งบางที่ยามเขาจะขับรถ หรือว่าขี่รถจักรยานตามมาเลยอ่ะ
โอ้ถ้าทรงหมู่บ้านนี้แบบน่าจะหรูพอสมควรนะเป็นหลายล้านนะ
ก็ใช่ เออ